ขอบคุณพี่กิติวัฒน์เครือทองสำหรับคอมเมนต์ครับ ก็คลิปนี้จัดไปครับกับท่าในตำนานของยุค 70 ถึง 80 ต้องบอกก่อนนะครับว่ามวยปล้ำสมัยก่อนนี่เขาเน้นเทคนิคและพละกำลัง พละกำลังนี่ไม่ได้หมายถึงจับคู่ต่อสู้โยนข้ามหัวอย่างเดียวนะครับ เป็นพละกำลังที่สามารถจับคู่ต่อสู้นอนลงไปกับพื้นและไหล่แตะพื้นสามารถกดนับ 3 ได้ เหมือนเป็นการชิงไหวชิงพริบกันมากกว่า แต่ถ้ามัวแต่ล็อกกันไปล็อกกันมา มวยปล้ำก็จะดูน่าเบื่อมากครับ ฉะนั้นเขาได้เพิ่มท่าไม้ตายเข้ามา เพื่อสร้างสีสันให้แก่การต่อสู้และเรียกเสียงเชียร์จากคนดู และผมขอยกตัวอย่าง 3 ท่ายอดนิยมที่เหล่านักมวยปล้ำในยุค 70 ถึง 80 นิยมนำมาเผด็จศึกคู่ต่อสู้นะครับ ท่าแรกก็คือ piledriver จริงๆท่านี้มีมาก่อนปี 40 อีกนะครับ โดยนักมวยปล้ำที่ทำคือ Wild Bill Lawson เขาได้ไอเดียมาจากเครื่องตอกเสาเข็มนะครับ ที่ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ piledriver จึงเลียนแบบท่านี้ครับ โดยจับคู่ต่อสู้ยกขึ้นมา แล้วก็ปักหัวทิ่มลงไป และในยุค 70-80 ไม่ว่าจะเป็น Jerry Lawler Paul Orndorff Harley Race หรือแม้แต่ปัจจุบันอย่างเอริกยัง ก็ยังใช้ท่านี้เป็นท่าไม้ตายครับ จนปัจจุบันท่านี้ถูกพัฒนาไปหลายรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Tombstone Piledriver หรือ Canadian Destroyer ของ Petey Williams ที่สร้างความตื่นตาทุกครั้งที่ได้เห็น ท่าที่ 2 ที่ผมจะแนะนำเรามีท่าทุ่มกันไปแล้ว มาดูท่า Submission จับล็อกกันบ้างครับ ถึงแม้หลายคนจะใช้ท่า Sleeper Hold แต่ผมขอแนะนำท่า Bearhug ครับ แม้จะมีน้อยคนมากนะครับที่ใช้เป็นท่าไม้ตาย แต่แชมป์โลกที่ครองยาวนานที่สุดอย่างบรูโน่ แซมมาติโนก็ใช้ท่านี้เป็นท่าไม้ตายครับ และอีกคนที่น่าจดจำคือซูเปอร์สตาร์บิลลี่แกรมต้นฉบับของฮัลค์โฮแกนแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือที่มาของท่านี้ครับ Bearhug มาจากหมีจริงๆครับ เป็นหมีนักมวยปล้ำชื่อว่า Terrible Ted เฮ้ย หมีเป็นนักมวยปล้ำเลยนะครับ หมีแบบไม่ใช่คนใส่ costume หมีนะครับ เป็นหมีชีวิตจริงเลย ตอนแรกอยู่คณะละครสัตว์ดีๆครับ แต่นักมวยปล้ำชื่อว่าเดฟแมคคินนี่ซื้อมาและ train มวยปล้ำให้หมีเลยครับ แต่ก่อนขึ้นปล้ำเขาทำให้ปลอดภัยนะครับ โดยหมีตัวนี้จะกินแต่มังอย่างเดียว โดนตัดเล็บถอดเขี้ยวและสวมมาสก์ครับ และส่วนใหญ่จะให้ปล้ำกับคนที่ค่อนข้างคุ้นเคยครับ อย่างเจ้าของเขาเอง แต่คนที่ไม่คุ้นเคยอย่างกรรมการเนี่ย โอ้โห จะโดนหมีปล้ำตลอดเวลาเลยนะครับ อยู่เวทีไม่เป็นสุขเลยต้องลงไปข้างล่าง แต่พอขึ้นมานับทีหมีก็วิ่งมาไล่กัดที ไม่รู้พี่เดฟแกคิดอะไร แต่ก็สร้างสีสันได้ดีทีเดียวนะครับ ก็กลายเป็นที่มาของท่า Bearhug ครับผมเลียนแบบท่าหมีเนี่ยแหละ และในยุค 70-80 เรามักจะเห็นท่าทุ่มมากมายหรือท่าจับล็อกหลากหลายเลยนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้โดดเด่นในช่วงนั้นก็คือท่าที่กระโดดลงมาจากเชือกเส้นที่ 3 ครับ Body Splash หรือ Body Press เพราะสไตล์การปล้ำในอเมริกาส่วนใหญ่ จะเน้นการจับหักล็อกครับ ไม่ค่อยละสายตาจากคู่ต่อสู้ เพราะถ้าเราวิ่งไปเด้งเชือกหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้คู่ต่อสู้ได้เปรียบครับฉวยโอกาสจับมาชนะเราได้ ยิ่งปีนไปบนเชือกเส้นที่ 3 นี้ แทบจะไม่เห็นเลยด้วยครับ คนแรก ๆ ที่นำมานะครับ ในอเมริกาคือฮาร์ลีย์เลสครับ แต่ไม่ใช่คนคิดค้นท่านี้ครับ น่าจะมาจากทางเม็กซิโกนะครับ พวกลูชาลิเบ้หรือไม่ก็ทางญี่ปุ่นครับ แต่ข้อสันนิษฐานไม่ชัดครับว่าใครเป็นคนแรกที่ขึ้นเชือกและกระโดดลงมา แต่ถ้าในยุค 70 ถึง 80 คนที่ทำได้โดดเด่นและเป็นแรงบันดาลใจหลาย ๆ คนมากที่สุดคือจิมมี่ซูเปอร์ฟลายสนุกก้าครับ ยิ่งช่วงยุค 80 ที่เขาสู้กับดอนโมราโค กระโดดจากกรงเหล็กเลยนะครับ ภาพนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักมวยปล้ำสาย high flyer หลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล็อบแวนแดม เจฟฮาร์ดี้หรือแม้กระทั่งมิกโฟลีครับ จริงๆ แกควรกระโดดใส่คู่ต่อสู้นะ แต่แกให้คู่ต่อสู้อย่างอันเดอร์เทเกอร์โยนแกลงมาเอง เอาอย่างนี้เลยนะพี่มิกนะ จะสังเกตเห็นได้ว่ายุค 70-80 ท่าบางท่าดูธรรมดาอย่าง piledriver หรือ Body Splash อย่างเงี้ย แต่ช่วงนั้นถือเป็นท่ายอดฮิตเลยครับ โดยการกระโดดจากเชือกเส้นที่ 3 เนี่ย อารมณ์เหมือนดูวิลออสปีหรือริโคเช่กระโดดลงมาอย่างไงอย่างนั้นเลย และขอแถมอีกท่าหนึ่งครับ ที่ไม่น่าเชื่อว่าเคยเป็นท่าไม้ตายนะครับ อย่าง Superplex ครับ คนที่คิดค้นท่านี้คนแรกคือ Dynamite Kid ครับ จริงๆ เขาอยากทำแค่ท่า suplex ที่มันดูเหนือกว่า เลยไปทำบนเชือกเส้นที่ 3 ครับ แต่นักมวยปล้ำอย่างคาวบอยบ๊อบออร์ตันจูเนียร์พ่อของแรนดี้ออร์ตันก็ใช้ท่านี้เป็นท่าไม้ตายครับ หรือแม้แต่หนึ่งในสมาชิก Four Horsemen อย่างแบร์รี่วิลเลียมก็ใช้ท่านี้ปิดบัญชีเหมือนกัน แต่ปัจจุบันท่านี้กลายเป็นท่าระหว่างแมตช์เลยครับ ไม่ใช่ท่าปิดท้ายด้วยนะและท่านี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาครับ กลายเป็นใช้ท่าไม้ตายบนเชือกเส้นที่ 3 เลย ไม่ใช่แค่จับ suplex อย่างเดียวแล้ว จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ ท่าปัจจุบันสมัยนี้ ถูกนำไปใช้เป็นท่าไม้ตายในสมัยก่อน ก็ถือว่าวงการมวยปล้ำมีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าทำแต่เดิมๆอะไรอย่างนี้ คนดูก็เบื่อครับ ขายไม่ออกอยู่ดี เช่นเดียวกับตัวเราเองครับ ถ้าเราพัฒนาอะไรใหม่ ๆ ขึ้นทุกวันทุกวันเรื่อยๆ ความสำเร็จก็ไม่ใช่ของใครที่ไหน นอกจากตัวเราเองครับ ก็หวังว่าหยิบยกท่า 3 หรือ 4 ท่าเนี่ย จะถูกใจพี่กิติวัฒน์เครือทองนะครับ ถ้าชอบท่าไหนเพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ